สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ครูก๊อบจะมาทำคลิปสั้นๆ ให้น้องๆดูแล้วก็จะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ หัวข้อของวันนี้ก็คือ เวลาเราเจอตัวเลขที่เขียนว่า 2 ยกกำลัง 10 มีค่าเท่าไหร่ น้องๆตอบได้ทันทีเลยไหมฮะ นั่นแหละครับ ถ้าเราตอบได้ทันทีเลยเนี่ย ก็มีโอกาสที่เราจะคิดเลขได้เร็วขึ้น 0.5 วินาที <laughs> อันนั้นเวอร์นะ ตัวเลขนั้นเวอร์ ก็ เราลองดูซิว่าตั้งแต่ 2 ยกกำลัง 10 ถึง 2 ยกกำลัง 1 มันมีเลขอะไรที่เราควรจะจำได้นะครับ พร้อมแล้วไปดูเลยนะ ข้อ1นะฮะ ถ้าโจทย์เขาให้เราหา 2 กำลัง 10 เนี่ย น้องๆจำไว้เลยนะฮะว่า 2 กำลัง 10 เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ 1024 เพราะว่าตัวเลขอันนี้มันเจอบ่อยในข้อสอบจำไปเลยนะฮะ ตัวเลขอันนี้ครูก็อยากให้น้องๆอ่ะจำได้เลย โดยเฉพาะเรื่องลำดับและอนุกรมนะฮะ บางทีเราต้องคิดอนุกรมเลขาคณิตที่มันมี 2 ยกกำลัง 10 ถ้าคิดได้เร็วมันจะช่วยได้เยอะเลยอ่ะทีนี้ เวลาเขาจะหา 2 กำลัง 9อ่ะมันจะมีประโยชน์ยังไง น้องๆจำได้ไหมว่า 2 กำลัง 9 มันคือ 2 กำลัง 10อ่ะหารด้วย 2 ใช่ไหมเนี่ยถ้ามันตัดกันมันก็คือ 2 กำลัง 9 ฉะนั้นถ้าเราจำ2กำลัง 10 ได้มันคือ 1024 หาร2นะฮะหารด้วย 2 ก็คือเอาครึ่งเดียวถูกปะน้องๆก็จะหารออกมาแล้วจะได้ 512 นี่คือถ้าเราจำ1024 ได้เนี่ย เราหา 2 กำลัง 9 ก็แค่เอาครึ่งเดียว เข้าใจไหม แล้วถ้ามันลดลงมาเรื่อยๆ ก็คือเอาทีละครึ่งทีละครึ่งอะอย่างเช่น 2 กำลัง 8 คืออะไร มันก็คือ 2 กำลัง 9 แล้วหารด้วย 2 ถูกปะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น 512 แล้วก็หารด้วย 2 ก็คือเอาครึ่งหนึ่งอีก มันก็จะได้ 256 เห็นไหม มันก็คือการคิดเลขว่าหาร 2 ก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งลงมาเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น 2 กำลัง 7 เนี่ย มันก็คือ 2 กำลัง 8 แล้วหาร 2 นะฮะ ก็เอา 256 นะครับ ไม่ใช่ ตัวเลขหายไปปะ2กำลัง 8 2กำลัง 7 2กำลัง 7 ก็เอา 256 เนี่ยหารด้วย 2 ถูกแล้วถูกแล้ว นะฮะ มันก็จะเป็น 128 ก็จะค่อยๆหาร 2 ลงมาเรื่อยๆนะครับน้องๆครับ 2กำลัง 6 คืออะไร ก็คือ 2กำลัง 7 และหารด้วย 2 มันก็คือ 128 หาร 2 นะครับ ซึ่งก็คือเท่าไหร่ 64 อันนี้คือพวกตัวเลข 2 ยกกำลังที่อยากให้น้องๆจำได้นะครับ คือเวลาใครที่ทำโจทย์เยอะๆ จะเจอเลขแบบนี้บ่อย แล้วก็ถ้าจำได้มันจะช่วยให้เร็วขึ้นเยอะ ต่อเลยนะ 2กำลัง 5 คืออะไร อันนี้น้องจะเริ่มจำได้แหละเพราะเลขแถวๆนี้จะลดลง น้องจะเริ่มจำตัวเลขได้คุ้นๆแล้วเนาะ มันก็คือ 2กำลัง 6 และหาร 2 ใช่ไหมฮะ มันก็คือ 64 หาร 2 นั่นก็คือ 32 นะครับ ถ้าเป็น 2กำลัง 4 ก็คือ 2กำลัง 5 หารด้วย 2 มันก็คือ 32 หาร 2 ซึ่งจะเป็น 16 อ่ะ ตอนนี้ครูก๊อบก็หาร 2 ลงมาเรื่อยๆเลยก็คือ 8 ใช่ไหม หาร 2 อีกก็จะเหลือ 4 ถูกไหม หาร 2 อีกก็จะเหลือ 2 ถูกไหมฮะ จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย 2 ยกกำลัง 0 ได้อะไรครับ ปกติเราก็จะเรียนมาเนาะ อะไรที่ยกกำลัง0เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1 ทั้งหมดเลย โอเคไหมฮะ ถ้าเราเข้าใจตัวเลขชุดนี้นะครับ มาดูนะ อันนี้ครูก๊อบยกตัวอย่างนะฮะ สมมุติว่าโจทย์เนี่ยเขาให้เราหาผลบวกนะครับ หาผลบวกของอนุกรมชุดหนึ่ง ซึ่งให้เป็น s ละกันนะครับ ผลบวก 10 พจน์ 10 พจน์นี่ก็จะเริ่มจาก 1 บวก 2 บวก 4 บวก 8 และอะไรครับ บวก 16 เห็นไหม แล้วก็บวก 32 แล้วก็บวก 64 บวก 128 แล้วก็บวก เท่าไหร่เอ่ย 128 แล้วก็ 256 แล้วก็ 512 เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็น 1 เนี่ยก็คือ 2กำลัง 0 ถูกไหม อันนี้ก็คือ 2กำลัง 1 อันนี้ก็คือ 2กำลัง 2 นะครับ ไปเรื่อยๆ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นอนุกรมเรขาคณิตถ้าใครเรียนมาแล้วนะครับ เห็นไหม มีกี่พจน์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าโจทย์เขาต้องการหาแบบนี้ดูนะฮะ เขาจะมีสูตรอยู่ว่าอนุกรมเลขาคณิตเนี่ยจะเท่ากับ a 1คูณ1ลบ r ยกกำลัง n หารด้วย1ลบ r เห็นสูตรไหม พจน์ที่1นะ a 1คือพจน์ที่1ก็คือ1นะครับ r ก็คือเอาทางขวาหารด้วยทางซ้ายก็คืออะไร 2 ถูกไหม2หาร1ได้2 แล้วยกกำลัง n n คือจำนวนพจน์เขามีมาให้10พจน์ครับน้องเห็นไหม แล้วก็1ลบกับ2นะฮะ ทีนี้ถ้าเราจำ2กำลัง10ได้เห็นไหมครับ มันก็คืออะไรฮะ 1024 แล้วก็จะหารด้วย1ลบ2คือลบ1ถูกไหม เราก็แค่กลับเอาเครื่องหมายลบมาไว้ข้างบน ลบ1ตรงเนี้ยนะครับ เอามาไว้ข้างบนก็คือคูณกับ1ได้ลบก็เอาไปไว้ข้างหลัง คูณกับลบก็กลายเป็นบวก แล้วน้องก็จะได้ 1024 ลบ1คือ 1023 เพราะฉะนั้นถ้าเราจำ2กำลัง10ได้ มันจะช่วยให้เราคิดเลขได้เร็ว เห็นปะ smooth มากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้บางคนนี่ยังคิดไม่จบเลยว่า2คูณ2คูณ2คูณ2กี่ตัวเนอะกว่าจะได้2กำลัง10โอเคไหม คลิปนี้ก็เลยอยากจะฝากน้องๆเนี่ยนะครับจำตัวเลข2ยกกำลัง10ทันไหมฮะ อีกทีหนึ่งครับ2ยกกำลัง10มีค่าเท่าไหร่ 1024 โอเคนะ ก็จะทำคลิปอธิบายสั้นๆนะ อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรบ้างเล็กน้อยขออภัยด้วย ลองไปฝึกใช้ดูดีๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ